สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีที่จะนำเสนอเกี่ยวกับวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร สถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีปณิธานเป็นแหล่งวิชาการเพื่อชุมชน วิทยาลัยชุมชนเกิดขึ้นจากนโยบายรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2544 โดยมีเป้าหมายให้จัดตั้งวิทยาลัยชุมชน โดยเฉพาะในจังหวัดที่ขาดแคลนสถาบันอุดมศึกษา ต่อมาได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติสถาบันวิทยาลัยชุมชน พุทธศักราช 2558 เพื่อให้มีกรอบการดำเนินงานที่ชัดเจน ปัจจุบันมีวิทยาลัยชุมชนกระจายอยู่ทั่วประเทศในจังหวัดต่างๆ จำนวน 20 จังหวัด ในปีงบประมาณ 2565 กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้แบ่งสถาบันอุดมศึกษาออกเป็น 5 กลุ่มได้แก่ 1 กลุ่มพัฒนาการวิจัยระดับแนวหน้าของโลก 2 กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยี และส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม 3 กลุ่มพัฒนาชุมชน ท้องถิ่น หรือชุมชนอื่น ซึ่งสถาบันวิทยาลัยชุมชนอยู่ในกลุ่มนี้ 4 กลุ่มพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา 5 กลุ่มผลิตและพัฒนาบุคลากรวิชาชีพและสาขาจำเพาะ ปรัชญาของวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร คือเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาระดับอุดมศึกษา เพื่อเพิ่มคุณค่าชีวิตและศักยภาพของบุคคลและชุมชน สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของเราในการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับคนในชุมชนที่อาจไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษาได้ง่ายนัก วิสัยทัศน์ของเราคือเป็นสถาบันอุดมศึกษาของชุมชน ดำเนินการจัดการศึกษาและวิจัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเข้มแข็งของชุมชน เรามุ่งเน้นที่จะเป็นสถาบันที่เกิดจากชุมชน เพื่อชุมชน และพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริง วิทยาลัยชุมชนมุกดาหารมีบุคลากรทั้งหมด 37 คน แบ่งเป็นข้าราชการ 14 คนพนักงานราชการ 14 คน จ้างเหมาบริการ 9 คน สำหรับด้านการสอนมีบุคลากร 89 คน ประกอบด้วยอาจารย์ประจำ 14 คน อาจารย์พิเศษ 75 คน เรามีการจัดการศึกษาแบบ 3 แบบได้แก่ 1 อนุปริญญาเน้นตอบสนองความต้องการศึกษาต่อระดับปริญญาของคนในชุมชน 2 อาชีพหลักสูตรประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตร มุ่งตอบสนองความต้องการแรงงานและทักษะการประกอบอาชีพ 3 ชุมชนหลักสูตรพัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพ มุ่งเน้นการแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิต เรามีหน่วยจัดการศึกษาและสถานที่จัดการเรียนการสอนกระจายอยู่ใน 7 แห่งได้แก่ 1 หน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมืองมุกดาหาร 2 หน่วยจัดการศึกษาอำเภอดงหลวง 3 หน่วยจัดการศึกษาอำเภอดอนตาล 4 หน่วยจัดการศึกษาอำเภอคำชะอี 5 สถานที่จัดการเรียนการสอนอำเภอว่านใหญ่ 6 สถานที่จัดการเรียนการสอนอำเภอนิคมคำสร้อย 7 สถานที่จัดการเรียนการสอนอำเภอนาแก เรามีหลักสูตรระดับอนุปริญญา 4 สาขา รวม 7 สาขาวิชา อนุปริญญาศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการพัฒนาเด็กปฐมวัย อนุปริญญารัฐประศาสนศาสตร์สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น อนุปริญญาบริหารธุรกิจสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการจัดการสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ อนุปริญญาวิทยาศาสตร์สาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตรสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เราได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตรตามเกณฑ์ AUNQA ประจำปีการศึกษา 2566 และ 2567 ผลการประเมินของทุกสาขาวิชาอยู่ในระดับ 3 ซึ่งถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานสากลวิทยาลัยได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ ประจำปีการศึกษา 2565 มีการประเมิน 7 หมวดได้แก่ 1. การนำองค์กร 2. กลยุทธ์ 3. ลูกค้า 4. การวัดการวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ 5. บุคลากร 6. การปฏิบัติการ 7 ผลลัพธ์เราได้ 121 คะแนน ในปีงบประมาณ 2568 เราได้ดำเนินการดังนี้ การจัดการเรียนการสอนหลักสูตรการนวดไทย และการนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ 225 ชั่วโมง จำนวน 20 คน พัฒนาหลักสูตรสัมฤทธิบัตรใหม่ 25 หลักสูตร ครอบคลุมทุกสาขาวิชา และหมวดวิชาศึกษาทั่วไป เรามีโครงการสำคัญภายใต้โครงการบริการวิชาการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพคนและชุมชน ปีงบประมาณ 2568 เช่น โครงการศิลปะวัฒนธรรมอุดมศึกษาโครงการกีฬาภายในวิทยาลัยโครงการสภานักศึกษาโครงการไหว้ครู โครงการปฐมนิเทศและปัจฉิมนิเทศนักศึกษาโครงการอัตลักษณ์โครงการประกันคุณภาพนักศึกษา โครงการ Smart Leader เพื่อพัฒนาชุมชนมุกดาหารอย่างยั่งยืน เป็นแผนงานยุทธศาสตร์ปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม มุ่งสร้างผู้นำรุ่นใหม่ที่มีความรู้ทักษะ และจิตสำนึกในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โครงการการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวชุมชนวิถีตำบลดงหมู เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้ มุ่งเน้นการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน โครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรและการสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลิตภัณฑ์สมุนไพร เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า ช่วยเกษตรกรในพื้นที่สร้างรายได้เสริมจากการปลูกสมุนไพรและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ โครงการแหล่งเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ และการค้าอินโดจีนในระบบดิจิทัล มุกดาหารเมืองแห่งการเรียนรู้ปีที่ 2 มุ่งเน้นภูมิปัญญาอาหารและเครื่องแต่งกายกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาพื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยง เรามีบทบาทเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนในพื้นที่ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาศักยภาพของครูและนักเรียน โครงการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จ และแม่นยำในจังหวัดมุกดาหาร โครงการปลูกหม่อนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อแก้ไขความยากจน โดยพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรม เช่น สบู่ใบหม่อนแบบพกพาใช้แล้วทิ้งได้ ช่วยให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นและลดความยากจนอย่างยั่งยืนโครงการจัดการความรู้เพื่อพัฒนาหลักสูตรการทำผ้าย้อมครามและเปลือกไม้ในจังหวัดมุกดาหาร เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการทอผ้าและการย้อมสีธรรมชาติ พร้อมทางพัฒนาเป็นหลักสูตรเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้สู่คนรุ่นใหม่การศึกษาลายอัตลักษณ์ เพื่ออนุรักษ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกยกดอก บ้านเหล่านางาม ตำบลนาอุดม อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร วิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร เรามุ่งมั่นที่จะเป็นแหล่งวิชาการเพื่อชุมชนอย่างแท้จริง ผ่านการจัดการศึกษา การบริการวิชาการ การวิจัย และการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ